ให้เอาหูหมามาใส่ พ่อของเจ้าคันเล้าขี่บ่ได้ สุกต่ำรถไถ ที่มีเงินใส่ได้ประกัน
หนูไม่อยากมีพ่อที่เป็นคนพิการ หนูอยากมีพ่อที่ครบสามสิบสอง
ไม่อยากเป็นภาระของลูกหลาน
อ่า
บางแง่เตี้ยกับเตี้ยเท่ากับเท่าผู้ให้กับผู้ให้ อ้วนอ้วนสลับบางแง่ตีนกับจุ่มจุ่มมือกับจอมจอม บ้องไปบ้องมากที่จังเฉียงขาด
เอา
ผู้นั่นหรือผู้นี่เดี๋ยวนี้
เหยียบข้ออีหากันนะเฮ้ยใส่ละใส่ละใส่ละเหยียบข้อจะบากันนะมันอยู่ใส่
เดี๋ยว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 
มันอยู่ใส่ ฮะมันอยู่ใส่ห่วย
ว่า อยู่ไหนเนี่ยไหนจะมา
อืม
ว่าต้องแม่มันเสร็จตัวนี้
ขากันเนี่ยนะนี่
เมื่อบังจะของเด็ก
มีอย่างคือใส่แว่นล่ะครับบาทเนี่ย
ตาบอด
เป็นอย่างคือบอดครับ
ที่แรกมันก็บ่บอดดอก
อืม
พอไปเห็นหุงเท่านั้นละมันเลยบอด
โอ้ที่การตาบอดสั้นๆเถอะ
เออ
เราพากันจูงกันออกมานี่หมาบ่เฮามือเจ้าติ
ถ้าเวน
เฮ้ยหมาใส่จิกาเฮาหมาพ่อไอ้นั่งจุ๋มแดนหูหลูบกูตัว
เป็นอย่างคือ เนี่ยเล็กน้อยเนี่ย
เฮ้ยมันแลนไรบังเปียง
จะมาคุยแล้วเถอะ
เฮ้ยบ่คุยแล้วล่องบังเปียง
บ่เสียแล้วมาเรียนให้เบิ่งเนาะ
อ่า
พอเสียให้มันแลนให้เบิ้งโลด
ว่า
เว้ย
ว่า
คืออีหลีตัวล่ะ ได้ล่ะ
คือเนี่ย เออ คือเดี๋ยววะ
ไม่เหี่ยวใส่ผมละบาดเนี่ยสิบ่ช่วยดิพอ
เอาสิช่วยหยังหมาเหี่ยวใส่เฮาขอท่านในมือละแปดปิดกูตัว
โอ้ยอีหลีนี่เตี้ย
เออ
เอ้าแล่นหมาได้อย่างเดียวติครับ
เว้ยละครลิงนี่แห่งค่ะ
เนี่ย
เออ
โอ้ยผมมาเสียแล้ว
เอาพอเสียจ้างที่ล่ะ
เอาต้องจ้างก่อนดิโอ้ย
เอามาหาเงินไม่ได้มาหาเยี่ยมอน
เอาสันเอา
เอามาตายที่แบ่งยี่สิบ
เสียแม่งยังสัน
แบ่งร้อยสันตัว
โอ้ย เอา
เออจังสี่ไข่แน่เว้ย
เอา
เออจังสี่ได้ไหม
ผู้จากมาเป็นแบงร้อย
เอามันสิเป็นจึงคืงนุ่นๆดอก
โอ้ย มันตาบอดคือพวกสิบแปดมงกุฎดอกเออเอา
เออ เอาละนั่งจุ๋มเล่นละครลิงให้เขาบ้างดู
เอาเดี๋ยวคันถึงใจผมไปหาคุยอีก
นี่เอา เออแม่น
อ่า
โอ้ย
อ่า
คือคือ
อ่า
ยอด
อ่า อ่า
คืออีหลีครับเสียแล้วครับเสียเสียเสีย
อัน เป็นยังไงฟ้อนดีบ่
เอาว่าอยู่ใส่เดี๋ยวนี้เขาเต้นฮิปฮอปได้เลยไหม
นี่ขนาดเต้นเฮ็ดพอเฮ็ดเฟี้ยงที่ซ้ำไหนเนี่ย
ฮิปฮอปครับว่าเป็นเห็ดเพาะ
หีพอ เอา
ฮิปฮอป
มาบอกเป็นตังยำง่ายแต่หีพอว่าเลยไหม
ฮิปฮอปฮิปฮอปไม่ต้องมาหีพงหีพอ
เออตี
พวกมู่เจ้าจูงกันถือมาอย่างนี่กะละมั่งนี่
เอามาหาแพงเงินเนี่ย
เอาเฮ้ยขอท่านกับวาโลนันทอง
เอาก็ขอชาติแต่จังมีกาละมั่งมีขันกันไปหน้ากระเบียงบอกยกตัวบักฮามึง
เฮ้ย
ห่วย
มันได้ลงโทษอย่างบ่ครับ
เอาลงทุนอีหยังแต่ขนาดกาละมั่งไปอยู่ห้องน้ำพระ
โอ้ยอีกาซะมากินหัวแต่บาด
กินมันก่อนก็เนาะ
เฮ้ยได้หลายปานไหนครับ
เอาขอท่านหน่อยที
แต่ละมือนี่
ขอจะสอบไปหาเชียงเดี๋ยวหกหมื่นปุ่นอ่ะ
ป้า
ขอจากเชียงพอมืออื่นได้สองสิบแปด โอ้มันต่อไปส่งไปซอย น้ำท่วมแปดล้าน
เป็นดีใจน้ำเพลินเนาะ
โอนให้เมียอยู่บ้านนี่สองร้อยห้าสิบ
มาโอนไปหน่อย
แม่มันยังหลายจะไปได้ขอน้ำเฮ้าตัว
ท่านแม่นได้ดีปะเนี่ยให้พวกผมสองคนนี่ไปเห็นนั่นระเบียบครับ
โอ้อยากขอท่าน
แม่นล่ะ
เอาจอตาที่ละครับจอตาเนี่ยจอตาที่ละจอเนี่ยจอตาเนี่ย จอ
เนี่ย
ห่วย
อันลูกเมียเปี้ยขางเจ้าน่ะมีอยู่บ่
ป๋าแล้ว
เจ้าป่าเขาเป็นบ่
เขาป๋าเฮ้า เจ้าเบาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
บอกให้ฟังจากหน่อยในเปีย
เบามามันอ่อนเพลียหัวใจ
มันเป็นจังไงครับ
มักกันที่แรกก็บอกว่าบ่รังเกียจ
โอ้
อยู่ไปอยู่มาเขาบนบายฉีเดียด แนวกินมาสั่นมักตลาดเลียด ซื้อมาให้พันว่าบ่มีแนวเมียบเป็นกาฟัดกาเฟียด ย่ำนอนมาสั่นแหวนอนผู้เดียวบ่ให้เข้าเบียด
ว่าเป็นจะอาบน้ำ
แล้วบางขาเตยทอขาเฉียด แล้วบางหน้ากันมาหน้าดินเอียด ไปสอนมาสั่นถึงแต่แม่งสีเสียด บ่มีกบบ่มีเขียดอย่าเบาเรื่องเมียเบามามาสั่นเฮาซีเรียส
เฮ้ย
ว่าจะมีดฟันหัวมันอยู่บ่กา
คือว่าฟาดหลุด
ยันมืดกิดเลียด
นี่แหละครับเป็นว่า ตาบอดเบาหลายหนาลายเบาใหญ่ซึ่งเป็นหูหนวกสิว่าคักก็ดีดิเจ้า
เอาสิว่าน้ำตัวจริงเนาะ
เฮ้ยใหญ่ไปอีก
ทางใหญ่แค่ไหนเขาบ่ได้ยินน่ะ อันฮอดข้องถมเราไปเนี่ย
เว้ยกันนี่ด้วยครับในข้องผมจะยืน
เอาฮอดแล้ว
อยู่นะครับแมนเมื่อเราบอก
โอ้ยถ้าทาถามนี่คือดอกเขาหุ่นจักก็แห้งหมดละ ไปลาจุ๋มบอกหาอยู่หากินเท่า โอ้เวียงจันทร์แดนนั้นที่เคยได้ไป โอ้เวียงวิไลแดนที่ฉันที่เคยได้พักเจอคนรักอยู่ที่เวียงลาตี เจอหน้ากันเพียงเดียวเดียวเดียวรักยังไม่เคยทันวีจะเพิ่งจากว่าพี่ไหน น้องเอ๋ย
โอ้ยว่าเป็นผู้ใดเป็นซุ่มขอท่านเอา ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะฉันได้ร้อยขายป่าค่ะ
ค่ะฉันยายดาขายกบขายอึ่งค่ะมาเด้อค่ะ
ซุ่มขวดอึ่งขายตะอึ่งขายตะกบ
ปากเสียเดี๋ยวจะถือตีนตบอย่างนี้ขายกบขายอึ่งนะจ๊ะ
เบื้องในไหนจักอย่างอึ่งอย่างคน
เฮ้ยคนละฉันข้าวตึงตึงยุมาข้าวตะปาซื้อกุยหอดหัวหลาดมันออก
บอกกับหมาหมาเรียบปาก
บอกกับสากสากตีหัว
บอกกับหัวนะพี่น้องมันจังมีแห้ง ป่าเลยค่ะป่าตะเพียนค่ะป่าตะเพียน
กบแล้วค่ะกบตะเพียนค่ะอึ่งตะเพียน
กบตะเพียนมาจะใช้อีก
มึงยังมีปลาตะเพียนเลยกูเจอเดี๋ยวกบตะเพียนไม่เป็นอย่างน้องอีนี่เยอะๆๆ
ปลาขาวด้วยค่ะปลาขาว
กบขาวค่ะอึ่งขาวค่ะ
กบขาวอึ่งขาวไม่ได้ใส่อีก
ลอกนางออกมึงเจ้าขาวกับเนซ้ำใดอีนี่แม่เนาะเยอะๆๆ
ปลาลูกคอกค่ะปลาลูกคอก
อึ้งลูกคอกค่ะกบลูกคอกค่ะ
อีหางเขาเอิ้นหัว
เอากูอยากว่าลูกคอกมันผิดอย่างนี้แม่เนาะวิ
ปลาโดเด้อค่ะปลาโดขัดฉุมเจี๊ยบเจี๊ยบค่ะ
ค่ะอย่าไปกินนะค่ะจบปลาโดนะค่ะพิษพยาธิก้นตะขาบพิษเมลูกอ่อนตายข้าปากคนนะจ๊ะ เบิ้งตะอีมันขายหลดค่ะมันขายบ่เบิดมันก็เอาไปกินเบิ้งผมมันลนเหมือนละกำค่ะหัวมันจะมาเป็นเอียก มันกินกบกินอึ่งกันนี่ค่ะมาเด้อค่ะ
ค่ะกบกับอึ่งเนี่ยอย่ากินเด้อค่ะ
ไป
เบิ้งอีมันขายค่ะเบิ้งอีมันขายโลดมันขายกบขายอึ่งบ่เบิดมันก็กินกบกินอึ่งเบิ้งมันอ้วนอึ่งลึงคืออึ่งคือกบนี่ค่ะปลาเด้อค่ะปลาตีนค่ะ
โอ้ยปลาตีนมันตะแหมงใช้ดอก
บ่เคยเห็นสิคะปลาตีน
บ่
นี่เรียกปลานี่ตีน
อ๋อปลาตีนหลอนมาตี เอามาปนกินกับลวกผักตบฉันก็จะแซ่บนะจ้า
ผักกบที่ใส่คะ
นี่แหละจ้า
มาจะกำกัน
เฮ้ยแม่มึงสั่งคนกันเว้ยแม่สั่งรถสูสู มาหลายเส้นลากกูมาจะได้เก็บเอาผมมาแล้วมันจะไม่ได้ซื้อเว้ยแล้ว